ทักทายสบายดีตอนแรกพี่น้อง เราจะออกมาใส่กับพี่น้องใส่อยู่หมายนี่นี่ ชุดก่อนได้ หนูพุกน้อยสองตัวพี่น้อง ใส่อยู่นี่ประมาณเจ็ดแปดหลัง แล้วก็จะลงไปหมายอยู่บนเชียมคลองอยู่พุ่นก่อนพี่น้อง หมายในสวนพี่น้อง เอาไปรอ ใส่บอลไม้ก่อนพี่น้อง ไปขออนุญาตไปใส่บอลไม้อีกก่อนเด้อใส่ ตอนใส่บ่ได้ทายพี่น้อง ใส่แล้วจึงทายให้เบิ่งเลยพี่น้องนี่แต่เป็นก็จะค่อยคำลงแรงแล้วพี่น้อง อยู่ในบ้านคนพี่น้องไง ของเบาจันก็ใส่เป็นที่เพราะเราฟากคงกันมาข้ามเด้อพี่น้องข้าม ข้ามคลองนี่ไปเฟืองนั่นโอ้แต่ก็มีนายพรานเขามากองห้ามหลายหลายพี่น้องแม่นหมด พี่น้อง จักจะมานบ่มานก็มือตอนเช้าจึงมาลุ้นน้ำกันเลยหรือว่ากับเขาก็ยังจะอยู่บ่คันว่าเขาเขามาในแม่นะ ไปสร้างเสวาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หน้ากับสิบ่อยู่กันไปจังไดเอาพ่อกันมื้อตอนเช้าซะพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วพี่น้องนะ นี่ เนาะ มาทักทายสบายดีตอนเช้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันบ่าวลาว channel ว่าจันจะพาพี่พาน้องมายามกับดักโอ้ยเดินแจ้งแจ้งพี่น้องเอ้ย จักจะมานบ่อยู่บน จุดเก่าที่ว่าเคยมาใส่อยู่แล้วก็หลายรอบแล้วพี่น้องกับนายพรานเขาก็มายิงหลายเป็นแต่ห้อยข่าวเขาไม้สะหมดพี่น้องไปรอติดตามเขาชุมน้ำกันบอลนี่ใส่ไว้ หกหลังแล้วก็มีบอลนะอยู่หันมีห้ามีเก้าหลังพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน รวมทั้งหมด สิบห้าหลังจะมาดูว่าพ่อโตพ่อเตรียมจักตูเนาะ มันบ่มันก็ขอกำลังใจน้ำกันได้เด้อพี่น้องหาอยู่หากินช่วงนี้ก็ยากหายากเด้อพี่น้องไปลุยเริ่มกันเลยเบิ่งหลังแรกเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ไม้ไม้ขาวๆเนี่ยพวกนายพรานเขามาใส่หลายเติบพี่น้อง ไม้ขาวสะเต็มหมดเบิ่งไหม อาจารย์ก็ใส่อยู่นี่หลังนึงเบิ่งหลังแรกแห้งมันบ่เป็นแนวใด เดินแจ้งแจ้งนะพี่น้อง โอ้โบราณซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ยังอยู่คือเก่าหั่นล่ะ โอ้ตอนเช้ามื้อนี้เนี่ยหมอกหลายพี่น้องมีหมอกหน่อยนึง เดินหลังที่สองเบิ่งโอ้ มันเดินแจ้งโพดพี่น้องเดินแจ้งเอาแถวกะ ใส่อันนี้ก็หลังนึงแหละพี่น้อง โอ้โบราณพี่น้องเอ้ย หนูหมดแล้วบ่นายพรานไปกินหมดแล้วบ่ บ่มี ยึกยึกยักยักเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อพี่น้อง สามหลัง โอ้ยสองหลังแล้วนี่อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่นายพรานบ่มาดอก โอ้ แต่ก็หักบลัน มัน เดินแจ้งพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าเดินแจ้งแต่สิบห้าค่ำคันสิบห้าค่ำน่ะหนูบ่มักออกเด้อพี่น้องเพราะว่าสัตว์น้อยเนี่ยมันย่านสัตว์ใหญ่นะย่านงูย่านหยังมากินเราหั่นนะ พี่น้องตามเบาจันเคยใส่มาแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเว้านะเนาะเอายังมีสามหลังพี่น้องเอ้ย นึกสิบ่หมานบ่มื้อนี้นะ เบิ่งกับเขา นี่เพื่อเขาอยู่พุ่นนี่พี่น้องเอ้ย จักแม่นเอิ้นหยังบ่จัก ไปอยู่ในหลังนึงพี่น้อง อ่ามาจากโตจากแต้มบ่ แล้วละแล้วละพี่น้องเอ้ย อยู่คือเก่าละเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้นี่ ปิ้งกินกับมันอยู่พี่น้องเอ้ยหนูก็ได้ มันหนาว แต่ย่าแนวกินหมดไปเด้อ บ่มีแนวกินใส่อยู่ที่แหละ ไอ้ อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้มีหมอกหลายพี่น้องเอ้ย หมอกหนาขาวเพื่อ โอ้ ยังมีหลางเดียวพี่น้องก็อยู่นี่นะหมายนี่นะ หลายคนหากินพี่น้องยังหายากอยู่ ใส่อยู่นี่ละหลางนึงหลาง หลางเทปนี่แหละพี่น้อง โอ้ย ใส่เนาะ บ่หมาดดอกพี่น้องเอ้ยนี่ เก็บก่อน มื้อนี้จะมีแต่บรรยากาศ ตอนเช้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามป่าตามดงนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ดีอยู่ ไปพี่น้องไปพ่อกันอยู่ที่ว่าบอนเก่าจุดเดิมมันละไปอยู่ในสวนเพิ่นละพี่น้องพอดีเพิ่นจังสิถ่ายเบิ่งเด้อลุย เอาเบิ่งอยู่จุดนี้เบิ่งเด้อพี่น้องหมายในสวนนี่ ใส่ไว้ประมาณเจ็ดแปดหลังเพิ่นได้พี่น้องใส่หลายอยู่ แต่ถือบ่ถือก็บ่จักละอีเดิน ล้นน้ำกันล้นน้ำกัน โอ้ยอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเดือนแจ้งบ่พี่น้อง บ่ลั่นซับ พี่น้องให้ประมาณก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง บ่จันก็บ่ฮู้ว่ามันสิมานหรือบ่มานนี่ เนาะพี่น้อง ใส่มั่วใส่คืนไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ทางก็มีอยู่แต่ทางเก่ามันบ่ถึกพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนพี่น้อง ล่นไปล่นไป เอา ปลาก็หกปลาก็เฮก มาจักโตจักแต้มบ่เนาะ เอ้ย อยู่นี่ก็อยู่ซื่อๆ หลังนี่ก็บ่ลั่น บ่ลั่น ไป เหลือกับสามสี่หลังเนาะไป โอ้ เงียบ นิ่ง นี่ใส่เนาะ โอ้ หลังนี่ลั่นแต่บ่โดนพี่น้องเอ้ย เออ เออหนูซิงไว้นะนี่ หนูซิงหน่อยๆ โอ้ยถึงหนูซิงพี่น้องนี่นะ นะ บ่เอาปล่อยก่อนพี่น้องเอ้ยปล่อยซะน้อยโพดไปแล้วเลย ถึงหนูซิงพี่น้องปล่อยแล้วถือห่าง บ่เอา น้อยโพด ยังเหลือกับสองสามลางโอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นี่ นี่นี่ก็อยู่ซื่อๆบ่ลั่นซับพี่น้อง ต้องได้มาใส่นี่เติมอีกประมาณสองสามมื้อพี่น้องสามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะ มาใส่อีกพี่น้อง พออยู่นี่มันแบบว่า อันนะมันเดินแจ้งโพดแล้วก็ มันบ่ค่อยถึกพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ลันบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ลันเป่าโอ้ สองลางลันบ่ติดหนูยังเว้อเนาะนี่ ลันอยู่พี่น้องตัวนี้นะบ่ติดแต่ว่า โอ้ แม่นหยังวะบาดนี่นะ ตัวนึงถึกหนูซิงตัวนี้ลันบ่ถึก ไปหมดละบาดนี้นะ ยังเหลือกับหลังเดียวพี่น้องมื้อนี้นะโอ้ สวยหลาย อือ นี่ก็บ่ลัน อยู่คือเก่าพี่น้อง แสดงความขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับเบิ่งพี่น้องมื้อนี้นี่ก็บ่มานเด้อพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเดือนแจ้งแด่แล้วก็บ่มานมื้อหน้าจะไปแก้มือใหม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่ารำคาญแด่พี่น้อง นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องในการเฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะบ่หมานกับหาอยู่หากินมือหมานมือบ่หมานก็เฮาก็บ่ได้ว่ากันนะพี่น้องเนาะอาศัยอยู่ป่าอยู่ดงบางเทื่อก็มือหมานก็คือว่าแหละมันก็ได้ บ่ได้เนื้อก็ได้หลายมือบ่หมานใส่เท่าใดก็มันก็บ่หมานน่ะนะเอาขอขอบใจเข้ามารับชมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า